สวัสดีครับอยู่กับผม DJ.NOMAD และเกม Skylander นะครับเช่นเคยครับวันนี้ผมจะพามาชมตัวละครระดับตำนานนะครับนั่นก็คือสตรอมเบดนะครับเจ้าเป็ดน้อยของเราเนี่ยแต่ดูทรงแล้วก็ไม่น้อยนะก็เลี้ยงมานานเหมือนกันนะครับกว่าจะได้ขนาดนี้นะครับอันนี้ก็ สายฟรีนะครับแต่ว่ามีการเติมแพ็คเอาเพชรไปนิดนึงรายเดือน140กว่าบาท คือแบบเห็นแล้วมันล่อตาล่อใจแล้วคิดว่า ID นี้คงเล่นยาวก็ไม่ฟรีดิเราไม่ฟรีแล้วเราเติมไป100กว่าบาท มาเดี๋ยวเรามาดู skill เขาเลยกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะอันดับแรกเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดตรงนี้ให้ดูก่อนถ้าเป็นเป็ดแบบ original นะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับหน้าตาเนี่ยคือดูยังไงก็เป็ดนะครับผมแล้วก็มาดูตรงนี้นะก็จะมี skill มีดปักษานะครับโจมตีใส่ศัตรูตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มีโอกาสทำให้เกิดตัดกำลังนะครับผมตามนี้เลย แต่ว่า cooldown พวกตัวตำนานเนี่ย บอกเลยว่า มันนานนะถ้าเราไม่ up skill เนี่ยคือโอ้โหกว่าจะได้ใช้นี่รอนานมากส่วนท่าที่2เนี่ยก็คือปักษาถลาลมนะครับท่านี้เนี่ยก็จะโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับในหน้าเราเนี่ยบนที่มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเราเนี่ยโจมตีทุกตัวเลยแล้วก็ทำ damage 38% นะครับของ ATK ใส่2ครั้งด้วยกันเสร็จแล้วก็มี วายุปีกปักษานะครับผมซึ่งท่านี้เนี่ย cooldown ไม่นานแต่ว่าต้องชาร์จนะครับผมซึ่งการชาร์จเนี่ยก็จะทำ combo กับ passive ติดตัววิหกล่องลมนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูก็คือพอชาร์จเสร็จ1 turn เนี่ยก็มีโอกาสทำให้ศัตรูใบ้แต่ใบ้เนี่ยมันมีโอกาสวืดนะครับผมบอกไว้ก่อนว่ามีโอกาสวืดเพราะว่าผมไปลองกับบอสชั้น50มาแล้วมันใบ้ไม่ได้ <laughs> คือบอสต้านสถานะไงผมก็แบบอ้าวไอชิบหายแล้วบอสก็หันมาตีตุ๊บปุ๊บปุ๊บทีมผมแม่งตายหายยกทีมเลยผมแบบ what the fuck นะประมาณนี้ผมก็เลยยังไม่ผ่านหอคอยชั้น50นะเนื่องจากผมใช้ชิลไงแล้วชิลเนี่ยมันเป็นตัวที่ damage ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับทำ damage ไม่ได้นะก็มาดู วิหกล่องลมนะครับท่านี้เนี่ยก็หากพรรคพวกในทีมเนี่ยเริ่มทำการชาร์จนะครับจะเพิ่มอัตรา critical 10% damage critical 15ได้พรรคพวกตัวนั้นเนี่ยอย่างละ2 turn นะครับผมนะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยหากตนเนี่ยหายจากสภาวะร่างแหลกหรือน็อกนะครับ จะเพิ่มอัตรา critical ให้ตัวเองเนี่ย 10% เป็นเวลา3 turn ก็ประมาณนี้แล้วกันส่วน skill สุดท้ายนะ skill leader นะครับวิหกทลาลมเพิ่ม ATK ให้ตัวเอง 15% ครับแล้วก็ให้เพื่อน 15% อ่ะประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูแบบทำ6ดาวม่วงแบบเอา quest กันดีกว่า ปึ๊บ นี่ฮะสตอมเบดเนี่ยก็จะเพิ่มความเท่มานะฮะก็จะดูแลดูมีอันตะกินแลดูไฮเทคแลดูไฮกว่าเดิมนะแล้วเรามาดูที่สเกลกันนะครับผมก็ปีกปักษาเนี่ยเอานี่มันมีดปีกปักษาใช่ไหมกลายเป็นปีกพิฆาตนะครับซึ่งท่านี้เนี่ยหลัง up แล้วเนี่ยหลังทำสีม่วงแล้วเนี่ยหรือทำดาวม่วงเนี่ยก็จะโจมตีศัตรูในอาณาเขตนะครับมากสุดถึงประมาณ3ตัวด้วยกันนะที่ผมลองมานะครับก็ตัวที่ตรงโจมตีตัวกลางซ้ายขวาก็จะโดนแต่ถ้าโจมตีตัวขวาตัวซ้ายนะก็จะโดนแค่ตัวกลางอย่างเดียวประมาณเนี้ย ซึ่งท่านี้เนี่ยก็จะทำ damage ใส่ศัตรูนะครับ 20% นะครับจากนั้นเนี่ยก็1 1 1ตัวนะครับและศัตรูโดยรอบ4ครั้งก็เท่ากับว่าโจมตีไป4ครั้งทุกครั้งที่โจมตีนะครับมีโอกาส 20% นะครับที่จะตัดกำลังศัตรู2 turn นะครับผมก็ประมาณนี้ละกัน แล้วก็มีโอกาสทำให้น็อกด้วยนะ ลืมบอก ส่วนปักษาจู่โจมและ skill ที่2ที่หลังได้รับการ awake แล้วเนี่ยจากเดิมทีแล้วเนี่ยชื่อปักษาสลาลมนะครับผมก็จะกลายเป็นปักษาจู่โจมนะก็จะโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับลดความอึดลงไป1นะครับ mana ที่ใช้เนี่ย4ลด cooldown มี cooldown 3นะครับทำ damage 66% ใส่ศัตรูทุกตัว2ครั้งนะท่านี้นี่แรงมากเลยนะบอกตรง แล้วก็หาก critical เนี่ยจะโจมตีเพิ่มอีก 46% ใส่ศัตรูที่มี HP ต่ำที่สุดในตอนนั้นก็เรียกได้ว่าแทบจะปิด job ได้เลยถ้าศัตรูตัวนั้นเนี่ยกำลังจะตายนะแล้วทีเด็ดของเรานะครับกระสุนปีกปักษานะครับอัปเกรดมาจาก วายุปีกปักษานะซึ่งท่านี้เนี่ยมีความรุนแรงมากบอกเลยว่าโคตรรุนแรงเลยหลังจากชาร์จ1 turn นะครับจะทำ damage 84% นะครับใส่ศัตรู2ครั้งนะย้ำมา2ครั้งและทำให้เป็นใบ แต่ละครั้งถ้ามีโอกาส 40% ที่จะทำให้อากาศอัตราการหลบหลีกลดลง 20% 2 turn ประมาณนี้ครับผม ส่วนอันนี้นะครับก็จะเพิ่มอัตราการ cri ขึ้นมานะก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะก็ประมาณนี้เดี๋ยวขอดูว่าเช็คให้มั่นใจอ่ะไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับ ส่วนอันนี้นะครับถ้า stack ที่เป็นของตัวเองเนี่ย ATK ก็จะเพิ่มขึ้นจาก 15 เนี่ยใช่ไหม จาก 15 เป็น 25 นะครับแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเรียกได้ว่าการโจมตีเนี่ยมีโอกาสโดนแน่นอนนะฮะ rate นี่ก็ไปถึง 4.7 เลยทีเดียวนะไอ้ 4.9 นะครับผมเดี๋ยวเราพาไปดูแบบ PVP กันดีกว่านะว่าเป็นไงบ้าง status ตัวผมเนี่ยก็ประมาณนี้ไม่ได้โหดอะไรมากนะครับก็นั่นแหละ ไม่ได้เติมอะไรเยอะ ไปตบเด็กโชว์ใน PVP หรือ Arena กันเลยดีกว่า ทีมเราพลังเท่าไหร่นี้ 190,000เหรอ ตบ 18,000ได้ปะเฮ้ย เจอคิงเพนว่ะสู้ดีไหม มันต้องลองสิกลัวอะไรล่ะแค่คิงเพน มันจะถึกได้สักแค่ไหนกันเชียว ฮ่าฮ่า อ้าวเวนชิว auto ซะงั้น โอ้โหฝั่งนู้นก็ใช่ย่อยนะกลางน้ำแข็งก่อนแล้วครับ ชาร์จก่อนแล้วกัน ได้ไหม แช่แข็งมาวะยังไม่แช่แข็ง โอ้โหแช่แข็งเพื่อนโดยรอบ น่ากลัวมาก ชิวรอดตีนไว้ลูก ตอนนี้มีผู้อยู่รอดนั่นก็คือสตอมเบดนะครับนี่นะความแรงของเขา ตัวในทีมผมเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า skill เนี่ยไอ้เลเวลเนี่ยยังไม่ได้ปลดล็อกกันนะครับ โอ้โหนี่นะครับความโหดนี่นะครับความโหดทุกคนก็ลองคิดดูนะครับว่าโหดขนาดไหน คือแบบรอดใช่ไหมไม่สน no care ตัวข้างๆไม่รอดนะโดน skill ของตอมเบดเข้าไปเนี่ย เดี๋ยวขอฮิวก่อนตอมเบดชาร์จไปเหมือนเดิม จังหวะนี้ก็ อัดคิงเพนไปก่อนนะครับ พยายามทำให้คิงเพนเลือดน้อยโอ้โหมันแช่แข็งฝั่งเราว่ะ skill นี่ก็ cooldown นานอยู่แล้วก็โดนเข้าไปอีกเอาให้ตาย มันต้องตายสักตัวตายไปหนึ่ง รอตีนซะหน่อยเพื่อน เอาคิงเพนก่อนได้ไหมเนี่ย คิงเพนนะ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งโอ้ยังคิงเพนยังไม่ตาย แม่งถึกจริงว่ะ อย่าฮิวอย่างนั้นสิวัยรุ่นโอ้โหใจคอไม่ดีเลย นายฮิวได้เราก็ฮิวได้ว่ะ นกยิงมันนกนี่ตีเบามาก โอ้โหยังจะหลบอีก เอาไหนๆก็ไหนแล้วเปิดเกาะกันดีกว่า มาเอาเลยโอ้ยเพิ่มพลังพอดีเสร็จนี่ไม่เข้าไม่เข้า พร้อมเสียตายอย่างจ้า นี่แน่นี่แน่นี่เอาไม่โดนว่ะว้าว รอตีก่อน มาเจอเกาะจักรพรรดิหน่อยมา จู่โจมมาสิไอ้หนูติดไปติดแช่แข็งไป โอ้โหแม่งแช่แข็งกันไปกันมานะ ยืดเยื้อว่ะ โอ้อารมณ์เสียเลยโดนแช่แข็งขนาดนี้ คิงแคนนี่เอาลงยากนะเนี่ย เอ้ยคอแตกว่ะ ไอ้ยังตายอ้าวจบแล้วมันจบแล้วล่ะ มันจบแล้วล่ะไอ้น้องแกน่ะตายไปตั้งแต่ชั้นชาร์จแล้วย่อโอ้โห 3,000 เองอะเบาอะ มันต้องอย่างนี้เซ่เอารอตีนไป นี่เครื่องน้ำแข็งใส่ตบเด็กโชว์เป็นอะไรที่มีความสุขมากบอกเลย โอ้โห แกคิดว่าแกแน่นะเรื่องไงวะฮะไอ้นินจาแล แกน่ะไม่ได้เก่งหรอกแกมันก็แค่ฮีโร่ระดับ low class นี่เจอไปนี่นะนี่นะอีเอาชาร์จไป ชะตากรรมของแกนะมันจบลงไปแล้วสเตอร์เอลตายซะ โอ้โห 3,000 โคตรแรงอ่ะ ตบเด็กโชว์มีความสุขมากเฮ้ยอีกสักรอบหนึ่งมาตีตัวอะไรดีนะ โอ้สตอมเบดเหมือนกันแต่เขาไปไกลกว่าเราอะ เฮ้ยไปไกลกว่าแล้วไงอะเฮ้ยแต่เขา70นะ เฮ้ยมันมีคิงเพนด้วยว่ะอย่าไปกลัว จะแพ้คาบ้านก็เท่านี้ดูทรงแล้ว <laughs> สู้กับใครไม่เจียมตัวเลยนะผมเนี่ย ชาร์จก่อนแล้วกัน ทางที่ดีนี่เก็บซับมันก่อนได้ไหมอ้าวแม่งรอมันไอ้นี่แล้วว่ะ โอ้โหคิงเพนนี่ถือเอาเรื่องว่ะเฮ้ยทุกคนไม่สนุกแล้ว มันไม่สนุกแล้วทุกคน โอ้โหได้แค่ครึ่งหลอดว่ะ อย่านะ ขอร้องละอย่าฮิวนะ ช่วยตายทีได้ไหมอะ ไอ้บ้าเฮ้ยเตียกหลบ บันเทิงแล้วไอ้เหี้ยสตอมเบดมันชาร์จแล้วชิบหายแล้วเอาไงดีวะเนี่ย เอ้ยขอจากพัดดิ คิงเพนมันต้องตายคิงเพนมันต้องตายนกอย่าฮิวอย่าฮิวขอร้องอย่าฮิว อย่าฮิว เล่นไปเรียบร้อยมึงตายซะ นี่แน่ตายซะฮิวจ้า เอาไงดีนี่ เอมเบอร์เหรอฮะเอมเบอร์เอมเบอร์เหรอพลังแห่งไฟเหรอฮะเราอะ ไปตีชิวไปฮะตีชิวไป ฝั่งเราก็ยังมีความสุขอยู่ตายไปซะนี่หนึ่ง wave แทบตายหมู่ จะตายหาหมดแล้ว โอ้โหแม่งสุดยอดจริงว่ะ โทษทีน้องพี่ปลดมา5แล้วว่ะโทษทีของพี่อัพเต็มว่ะ ชาร์จไป ฆ่าได้ฆ่าไปเอา skill ตัวเองกลับไปกินซะ เรียบร้อยนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันกับสตอมเบดนะครับรายละเอียดคร่าวๆก็เล่นง่ายครับแค่หาตัวที่ส่งผลทำให้เขาโจมตีแรงขึ้นได้นะแต่ทีมผมเนี่ยไม่มีอะไร combo กับพี่กันเลย ไม่มีอะไร combo กับพี่กันเลยจริงๆเนี่ยควรจะมีตัวที่ทำให้เขาคีเพิ่มได้หรือทำให้เขามี damage เพิ่มได้นะซึ่งผมเนี่ยยังไม่ได้ปั้นตอนนี้ผมก็ใช้ชิลไปก่อนนะซึ่งอนาคตเนี่ยในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวจะหาตัวอื่นที่มาใช้คู่กันจะได้ boost damage เขาได้มากกว่าเดิมนะก็ประมาณนี้ครับครับผมสำหรับการรีวิว Storm Blade นะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย